สวัสดีจ้าคุณลูกค้า เสื้อคอกลมแขนสามส่วนนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูกลีบบัวนะคะ สีชมพูกลีบบัวนี้นะคะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้คุณลูกค้านะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้คุณลูกค้า ใกล้งานทำบุญใกล้งานเทศกาลแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าซื้อไว้ก่อนเลยเวลาเราจะใช้มันหาไม่ได้นะคะ จัดพร้อมผ้าถุงแบบนี้เลยนะคะ เสื้อนะคะมีไซส์สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก นะคะ สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก ราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะผ้าถุงเป็นผ้าถุงป้ายนะ คุณลูกค้าเอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้แบบนี้นะคะ ของเราป้ายแล้วตีเกล็ดเอวให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อัดผ้ากาวไว้แล้วอย่างดีนะคะ อัดผ้ากาวแล้วไม่ใช่บางนะคะ เวลาเราเนี่ยเวลาแม่ค้ายกก็ยังแบบหนาแบบนี้เลยนะคะ ใส่สวยคุณลูกค้าไม่ได้หนาจนแบบเทอะทะใส่แล้วร้อนนะคะ ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้บางจนแบบว่าใส่แล้วแบบปิ้วๆอย่างเงี้ยค่ะ มันดูแบบไม่ดีนะ ดูไม่สวยนะสำหรับลูกค้าท่านที่แบบอัดผ้าท่านใดก็ทราบแล้วนะคะ เวลาเราอัดผ้ากาวไม่สวยนะมันจะใส่ไม่สวย แต่ถ้าเราอัดผ้ากาวสวยคือใส่สวยเนี่ย อันนี้คือแม่ค้าเอวสาม อ่าสามสองนะคะเอวสามสองเอวบนนะสามสองแต่ให้เอวล่างก็คือใส่สามสี่นะคะเนี่ยค่ะพอเราติดตะขอเสร็จเนี่ยหนูให้ตะขอไปสองคู่คุณลูกค้าไปถึงก็ติดตะขอติดให้แน่นหน่อยนะคะ เวลาเราใส่เนี่ยแล้วสวยเลยชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คืองามแบบนี้เลย ไม่ต้องไปบอกว่าโอ้เดี๋ยวฉันจะใส่ไปไหนคือแยกใส่ได้นะคะเนี่ยใส่กับผ้าถุงก็สวยเนี่ยคุณลูกค้านี่นะคะเสื้อ หนึ่งพันสามร้อย บาทผ้าถุง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายค่าชุดแบบนี้ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ไม่ได้บวกเพิ่ม ราคานี้ราคามาหน้าบ้านก็ราคานี้มาหน้าร้านก็ราคานี้นะสมมติตัวเองมาที่ร้านเรา แม่ค้าเอาชุดเนี้ยเท่าไหร่พันเจ็ดก็คือพันเจ็ดไม่พันเจ็ดเธอต่อพันห้าไม่ได้นะไม่ได้ อาจจะแบบว่า คือมาไกลพี่มาไกลเธออาจจะช่วยค่าน้ำมันน้ำมันพี่หน่อยอันนี้อันนี้ก็คุยกันหลังไมค์นะคะค่อยคุยกันหลังไมค์แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่สั่งสินค้าก็คือให้แม่ค้าส่งหน้าบ้านก็คือราคานี้เลยฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีไม่ได้บวกเพิ่มนะจ๊ะหรือตัวเองเวลาแม่ค้าน่ะเวลาหนูสั่งคุณลูกค้าเวลาหนูสั่งตัดมาน่ะทรงมันจะสวยทรงเสื้อมันจะสวยลูกค้าจะบอกว่าดาวเธอใส่ตัวไหนก็สวยคือทรงเสื้อสวยเนี่ยเราใส่กับกางเกงก็ได้สมมุติเรามีงานไป ไปแถวบ้านเราเราอยากว่าอยากใส่กางเกงอยากใส่กางเกงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็ได้นี่ไงเราใส่กางเกงให้ดูอยู่เนี่ย เห็นไหมก็ใส่ได้สวย นึกออกไหมว่าเสื้อมันทรงสวยคุณลูกค้าเนี่ยเราใส่กางเกงแปดส่วนนะอืมเราใส่กางเกงยีนแปดส่วนเกาหลีนะคะตัวละเก้าร้อยเก้าสิบเด้อกางเกงเอวสูงเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยก็คือไปได้เลยทำไมล่ะใช่ไหมเราอยากจะวัยรุ่นอยากจะวัยรุ่นเราก็ใส่แบบอย่างเงี้ยคือคอกลมแขนสามส่วนไม่ใช่จะวัยรุ่น หรือคนแก่ใส่ได้ไหมเธอได้หมดนะคะได้หมดคือแบบมันเป็นสไตล์ที่แบบว่าใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้ตลอดใส่ได้ไม่ล้าสมัย เวลาเราตัวผ้านะคะ มันจะฟุ้งฟิ้งในผ้าลักษณะแบบนี้นะคะ มีตั้งแต่ไซส์สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหกนะคะ ตัวละ หนึ่ง พันสามร้อย บาทอย่างเดียว ก็แต่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ แค่เสื้ออย่างเดียวผ้าถุงก็คือจัดเข้าชุดให้แบบนี้เรียบร้อยเลย ตัวเองจะซื้อผ้าถุงกับเสื้อแยกไว้ เวลาวันหลังเราจะใช้จะใส่เป็นชุดเราก็ใส่เป็นชุดไป เวลาอยากใส่กางเกงก็ใส่กับกางเกงไป จะใส่เกงขาตรงขาอะไรคือได้หมด คือเสื้อมันทรงสวย ใส่อย่างไรก็สวยนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า